อ่ะคุก โยน ทีนิดนิดเดียวทีนิดทีกำ กุ๊ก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  โยนทีละนิด เดี๋ยวมันตื่น
มันได้กินยังสูงเนี่ย มันได้กินแล้ว
ทางนี้หมดแล้วเนี่ย ฝั่งนี้หมดแล้ว ฝั่งนี้
เริ่มจะนุ่นเนี่ย
เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน นี่มาเมื่อไหร่นี่
เพิ่งมาใส่นี่ หน้าตามไข่ละ
อะไรสามไข่ไปรู อ๋อไข่เพิ่มดิ เปิดดูดิเปิดดูหน่อยดิ ใส่เข้าไป ปิด ตัวนี้หน่อย
ตัวนี้ไม่สู้ ตัวนี้ไม่สู้
ตัวนี้ไม่สู้
ไม่สู้ตัวนี้ เรามาตัดปั๊บ
มัน
ต่อดูไม่ใช่ต่อดูมันไม่สู้เลย
เอามาต่อยังไง
แล้วป้อใส่ตัวนี้มันไม่ คือปีกไงล่ะ ครับดีแล้วเหมือนกัน อ๋อลงมา เอ้ยชายงาม
<laughs> ไอ้เจ้
เดียวเนี่ยจะมีกินก่อนเท่
ไก่เจ้ ปียังไง ยังเด็กอยู่
ยังเด็ก
เอามาใส่ตัวเล็กนี่ติด
อ่ะ สมุย นี่ทำจากกัน
ยกนี้ขึ้นมาดูหน่อยดิยกขึ้นยกขึ้นมาตัวนี้เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อ่ะใส่เข้าไป อีก กินหนอนโตไว้เมา
ไวแม่เนี่ยพี่ดูหูพี่ตาเลย
เออ
นี่อย่าง
โอ้โห ดูสิ ดูดิตูดแดงบลื้มเลยตูดแดงเลยดู
<laughs>
<laughs> เมื่อก่อนมันโตไม่เท่ากันนะตอนนี้มันจะเท่ากันหมดแล้วเนี่ย
เท่ากันหมดเลยเนี่ย อันดูตัวเล็กไงมันที่ว่านั่นมาได้นะมัน
ว่าเหมือนจะไม่โตนะแป๊บเดียวนะ
เดี๋ยวกินนอนเนาะ
กินหนอนเข้าไปแล้วบึ๊บปุ๊บบึ๊บเลยขยายเลย โตไว ไม่นี่ไม่ได้ใส่ยาอะไรเลยนะเนี่ย หวัดเปิดอะไรก็ไม่ได้ใส่เท่าไหร่มันแข็งแรงนี่
แข็งแรงอยู่
อ่ะมานี่ดิ
เดี๋ยว
เอาแม่
โอ้ยอ้าว
ไข่หรือยังเนี่ย
ปล่อยมัน
ไข่หรือยังอ่ะเจ้าเนี่ย
ยัง
ถ้ายังไม่ไข่เบรูสไรสรีไหมนั่นตัวผู้อ่ะ
โว้ยมันเอา
เอาให้อีกรุ่นหนึ่งอ่ะให้อีกรุ่นหนึ่งให้สักทองรุ่นหนึ่ง
ครับโอ้ยอ๋อเดี๋ยวเนี่ย
รุ่นหน้านี่จะเป็นเปรูญี่ปุ่นละ เปิด
รุ่นหน้าตัวนั้นไม่ได้นะ
ใช่เอาตัวนั้นกับตัวนี้รุ่นหน้านะ
ต่อไปไหม ครับ
เอาเปิดดิ แต่นี้มันก็สักทองมันก็หล่อนะวันเนี้ย เอาเปิดหน่อยนี่ ดูสักทองนี่หล่อไหมหางยาวหรือยัง โอ้สักทองอ้วนขึ้นนะเนี่ย
วัน
โอ้โห มาสักทองเดี๋ยวจะเอาไปตีแล้วเนี่ย
ได้อันนี้พอดีเลย อันนี้ใคร
ให้ขนสุดก่อน
ทุกคน
จบรุ่นนี้ใช่ไหม
ลาไปบ้าน ฮะ
จบรุ่นนี้แล้วก็ให้ไข่กับชุดนี้ก่อนแล้วก็เอาสักทองไปตีแล้วเนี่ย
ครับ
เอาไป
เดี๋ยวต้องซื้อนะมาละโอ้หาย3 ทีนะเนี่ย ปุกน้ำอ่ะใส่ไว้กินต้องซื้อมา
เออ ได้เดี๋ยวค่อยซื้อ
ครับ
ว่าจะใช้แบบแทงแล้วก็ต่อท่อแล้วก็หยดเดี๋ยวจะหาซื้อถ้วยหยดเอาไม่ต้องเปลี่ยนเลยแบบใส่ทีเดียวจบแล้วก็สูบขึ้นใส่อะไรเงี้ยง่ายก็เยอะเดี๋ยวทำให้
3 ทีนั้น มันไม่ค่อยกินนะมันเหยียบไง
ชุดนี้เก่งไหม
นะ
เก่งไหมชุดเนี้ย
ว่าสุดยอดเลยที่นี่
ประมาณไหน ถ้าเอาฝีมือรวมฝีเท้ารวมกันแล้วเป็นไง
ตั้งตาก็บา ก็ตีไอ้นี่แข้งใช่ไหมล่ะจ้องตา
ตา
นี่ผมว่าสุดยอดเลยครับดู
เอาปิด แล้วเนี่ยกินหรือยังเอาไปดูซิเนี่ยขึ้นไข่แล้วนั่นน่ะ นี่ขึ้นไข่แล้ว
ผมเพิ่งเอาไปทำเมื่อกี้
เอาเปิดหน่อย
กินก่อน
เชิญ
เจ้าหญิง
คุณแม่ดำเงินลงมากิน หนอนหน่อย
เจ้าหญิง
เชิญครับดำเงินนี่คอกที่3แล้วนะเนี่ยในปีเนี้ย เอาเปิดหน่อยเดี๋ยวดำเงินจะตกใจ
ตกใจแล้วไปกินหนอน
โอ้อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
แต่ก่อนตกใจ
กินเยอะๆเอาอีกนิดนึง จะได้ไข่เยอะๆวางเบาวางเบา โอเคพอละพอละอย่ารบกวนเขา
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงเอามาดู เนี่ย โอ้นี่ก่อนดีกว่าเอานี่ก่อนดีกว่าไหม อันนี้ก่อน เป็นไงอันนี้ <laughs> โดนข้ามเว้ย
โอ้ โหข้าม
โอ้โห อันนี้ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนให้เขาก่อน
เห็นเมียไม่ได้เลย
เอาเปิดเข้าไป โยนในนู้นนู้นอย่าออกมาไปเข้าไปนู้น เข้าไป โยนเข้าไป เอาเปิดโยนลึกๆเข้าไปในนู้น นานเป็นไง
โอ้มึงไม่กลัวเลยเนาะ
ไม่กลัวแล้ว <laughs> นี่ไอ้โรโบคอป2เอาใส่เข้าไปดิ อ่ะเนี่ยแน่จริงเข้าไปข้างในเลยนั่นน่ะ ลองเอานี่เข้าไปดิเอาไอ้โรโบคอปเข้าไปดิ
เออ
โอ้ไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
อ่าอ่า
อ้าวลองไปดูอ่ะเป็นไง เออ
เดี๋ยวมันห่วงกินดิ แล้วมึงเจอไอ้งอนเบ้มึง นู่นนู่นนู่น
อ่ะดูดิดูดิดูดิดูสิ
กำลังห่วงกินตอนนี้
ให้อีกให้อีก
กำลังห่วงกิน โอ้ผ่านกูได้ไง
นี่เอาโยนข้าวไปนั่นเลย ห้องนู้นอ่ะ
มันยังว่าผ่านกูได้ไงวะ
โป๊ะไปเลย
ไอ้ยามันยังมองเลยผ่านกูได้ไงวะ
เอาพอละมั้ง
อ๋อ
เอานี่นะทำเนียนเหรอดูซิเป็นไงบ้างอ่ะเนียนไหม อ้าวเนียนไหมน่ะ
เดี๋ยวดิสูแล้วนะจะเริ่มตีแล้ว
ปล่อยมันเถอะเดี๋ยวให้ข้างนอกมันกิน เอาออกมาเอาแขกไม่ได้รับเชิญออกมา <laughs> โรบคอปออกมาเอาปิด